การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนมนุษย์เห็ด สำหรับเรื่องนี้ค่ะเป็นการ mix รวมกันของหัวข้อทารกเห็ดและหัวข้อเกิดใหม่เป็นเจ้าหญิงในโลกเวทมนต์ นี่ออรินจิ คราวเนี้ยเจ้าจะไปเที่ยวเล่นแถวไหนอีกล่ะ ลองเช็คดูให้ดีก่อนนะ ว่าดินแถวนั้นแห้งแล้งหรือเปล่า ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ท่านแม่เฒ่า แถบที่ข้าจะไปน่ะ สมบูรณ์ดี ถ้าแบบนั้นก็ไม่เป็นไร อย่าลืมนะ ว่ามนุษย์เห็ดอย่างพวกเจ้าน่ะ ต้องมุดลงดินเป็นช่วงๆอยู่เสมอ ขอบพระคุณครับ ท่านแม่เฒ่าที่เป็นห่วงข้าอยู่เสมอเลย ยังไงข้าก็ขอฝากเห็ดต้นแม่ของข้าด้วย ถึงแม้ว่าต้นของท่านแม่จะไม่ใช่มนุษย์เห็ดเช่นข้า แต่ว่านางก็คือผู้ให้กำเนิดข้ามา ครานี้ข้าคงไปไม่นาน แล้วข้าจะรีบกลับมา เดินทางปลอดภัย และเจ้าอย่าลืมนะ ผู้คนที่ไม่ประสงค์ดีกับมนุษย์เห็ดเช่นเจ้า ยังมีอยู่มากมาย ระวังตัวด้วย ครับ ท่านแม่เฒ่า ข้าชอบสายธารน้ำตกที่นี่ที่สุดเลย มาทีใดข้าก็รู้สึกสดชื่นทุกครั้ง เอาล่ะ ลงไปเล่นน้ำ ดื่มด่ำกับธรรมชาติสักหน่อยดีกว่า ตอนนี้พวกพ้องพี่น้องของข้าที่ป่ากุหลาบขาวจะเป็นยังไงกันบ้างนะ เหนื่อยแล้วพักก่อนดีกว่า เดี๋ยวเอาไว้เราค่อยแวะเวียนไปเยี่ยมเขา ไม่นะ ทำไมอยู่ๆพวกท่านถึงได้มาระรานกันแบบนี้
<laughs> ขอประทานโทษนะ แต่องค์ราชาประกาศเอาไว้ว่าหากใครปลูกเห็ดพิลึกพิลั่นนั้นไว้ในเรือนก็ให้กำจัดซะ
ไม่ อย่าใช้เวทมนต์ทำร้ายกันแบบนี้ ท่านแม่เฒ่า ข้าออกไปเพียงครึ่งวัน นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ออรินจิ ข้าขอโทษด้วย ข้าเสียใจ หมายความว่ายังไงกัน ท่านแม่เฒ่า เมื่อบ่าย อยู่ๆก็มีชาวบ้านที่เป็นคนของพระราชา มาทำร้ายข้าถึงเรือน รวมไปถึงต้นเห็ดต้นแม่ของเจ้าด้วย ไม่จริง ไม่จริงใช่ไหม ท่านแม่ของข้า ออรินจิ ตอนนี้เห็ดต้นแม่ของเจ้าล้มลง และคงจะฝ่อตายในไม่ช้า รวมถึงข้าก็ไม่น่าจะรอด เหตุใดกัน ทั้งๆที่พวกข้าไม่เคยทำอะไรให้เขา ทำไมจึงทำร้ายกันด้วยเวทมนต์เช่นนี้ ออรินจิ ข้ารู้ว่าเจ้าเสียใจ แต่เจ้าตั้งสติก่อนเถิด ขอโทษด้วย ท่านแม่เฒ่า แต่ข้าอยู่เฉยไม่ได้จริงๆ
ป่ากุหลาบขาวที่ที่เต็มไปด้วยพวกมนุษย์เห็ด อย่างนั้นแหละพวกทหารสุมไฟให้มอดไหม้ขึ้นมาพวกมนุษย์เห็ดมันจะได้ออกมาจากที่ซ่อน
ใจร้ายเหลือเกิน ทำไมต้องทำกันขนาดนี้ด้วย ใช่ พวกข้าไปทำอะไรให้ พวกข้าก็อยู่ของพวกข้าดีๆ
ถูกแล้วพวกมนุษย์เห็ดพวกเจ้าน่ะไม่เคยทำอะไรข้าแต่อย่างใดแต่ชีวิตของพวกเจ้าจะทำให้ข้ามั่งคั่งและเต็มไปด้วยชื่อเสียงเกียรติยศ ทหารจับพวกมัน
โธ่นี่ข้ามาช้าไปหรือนี่ มนุษย์พวกนั้นใจร้ายเหลือเกินทำไมเห็นชีวิตของพวกข้าด้อยค่าเช่นนี้
องค์หญิงวาเลนเซียทรงประทับอยู่ที่นี่เอง ได้เวลาส่งน้ำแล้วเพคะ
เห็นอากาศช่วงนี้ไหมว่ามันหนาว
เพคะ
ฉะนั้นเคยได้ยินไหมน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นฉันไม่อาบ ดูเหมือนว่าตั้งแต่ฟื้นไข้มาองค์หญิงจะทรงพูดแปลกๆบ่อยนะเพคะ ก็แง่สิวาเลนเซียคนเดิมน่ะตายไปแล้วส่วนจิตวิญญาณข้างในเนี่ยมันไม่ใช่ มาเกิดใหม่เป็นเจ้าหญิงในโลกเวทมนต์ก็สนุกดีหรอกแต่มีพ่อใจดำอำมหิตนี่สิจริงสิพวกเธอสองคนรู้หรือเปล่าว่าเสด็จพ่ออยู่ที่ไหนน่ะ
พระองค์กำลังคุมตัวพวกมนุษย์เห็ดไปที่คุกใต้ดินเพคะ
ฮะอะไรนะ
พระราชาบอกข้ามาเดี๋ยวนี้ว่าจับพวกข้ามาเพื่ออะไร
<laughs> เลือดเนื้อของพวกเจ้าข้าสามารถนำมาสกัดเป็นยาแล้วมันก็จะสร้างรายได้ให้ข้าอย่างมหาศาลนะสิทหารเฝ้าเอาไว้ให้ดีล่ะ
พะยะค่ะ องค์ราชา
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองใจร้ายชะมัดราชาพ่อของวาเลนเซียเนี่ยคอยดูเถอะฉันจะขัดขวางให้ถึงที่สุด จากที่ข้าได้ถามสิงสาราสัตว์แถบนั้นมาพวกเขาถูกนำตัวมาที่นี่ไม่ผิดแน่ เคยมีคนบอกข้ามาว่าเลือดเนื้อของมนุษย์เห็ดสามารถเป็นยาอายุวัฒนะให้กับพวกมนุษย์ได้ เสียงฝีเท้าแย่แล้วมีคนกำลังเดินมา เฮ้ยรวยอยู่แล้วแต่ยังโลภเล่นเอาพยัญชนะไทยหายไปตัวหนึ่งเลยเพราะไม่รู้จักพอ เบื่อจริงไม่รู้หรือไงว่าโลภมากจะลาภหาย
องค์หญิงวาเลนเซียทรงหายไปไหนเสียแล้วล่ะ เมื่อกี้เหมือนข้าเห็นเสด็จผ่านมาตรงนี้ ว้าว ช่วงนี้ฝนตก มีเห็ดงอกอยู่ตรงนี้ด้วยแฮะ ไม่ได้การ ข้าไปเตรียมหม้อต้มชาบูดีกว่า
ฮะคิดว่าข้าน่ะจะอยู่ให้กินงั้นเหรอเจ้าหมีตะกะเอ้ย เอาล่ะ ออรินจิ ก่อนที่จะสายเกินไป เราต้องหาทางช่วยพวกพ้องของเราให้ได้
ปล่อยพวกเราไปเถอะ
ใช่ ปล่อยพวกเราไป
คิดว่าข้าจับพวกเจ้ามาได้แล้วก็จะปล่อยเอาบุญง่ายๆงั้นเหรอ เตรียมรับชะตากรรมซะ ยังไงข้าก็จะสังหารพวกเจ้า แล้วสกัดพวกเจ้าออกมาเป็นยาอายุวัฒนะ
รอก่อนนะ ข้ามาแล้ว ถึงแม้ข้าจะเป็นเพียงเห็ดต้นเล็กๆ แต่ข้าก็จะขอสู้ไม่ถอย อ๋อข้าคือองค์หญิงวาเลนเซีย แล้วเจ้าล่ะ ถอยไปนะ ถ้ามาขวางข้า ถึงแม้เป็นผู้หญิง ข้าก็ไม่เว้น โห เกลี้ยวกล่อมชะมัด นี่ฟังให้ดีนะ ข้าจะบอกอะไรเจ้าอย่างหนึ่ง
ถึงเวลาของพวกเจ้าแล้ว วาเลนเซียทำไมทำแบบนี้ล่ะลูก มือเท้าหนักใช่เล่นนะเนี่ย
หม่อมฉันขอคัดค้านเพคะ พวกเราก็ร่ำรวยอยู่แล้ว เสด็จพ่อจะทรงพระทัยร้ายอย่างนี้ไม่ได้
ทหาร
น่าเสียดาย หม่อมฉันใช้เวทมนต์ตรึงพวกเขาไว้กับที่แล้วเพคะ
วาเลนเซียทำอะไรเนี่ยลูก
ไม่รู้ล่ะ ถ้าเสด็จพ่อไม่ยอมล้มเลิกความคิดที่จะรุกรานพวกมนุษย์เห็ด หม่อมฉันก็จะจี้ท่านอยู่อย่างนี้
พอแล้วลูกวาเลนเซียพ่อยอมแล้ว
ออรินจิ พาพวกพ้องพวกเจ้ากลับไป เร็วเข้า รีบไปกันเถอะพวกเรา
โธ่ไม่นะน่าเสียดาย
แน่ยังดื้ออีกนะเพคะท่านพ่อ โชคดีนะ ไปหาแหล่งที่อยู่ใหม่ซะ พวกมนุษย์เห็ด ขอบคุณมาก องค์หญิงวาเลนเซีย และแล้วชีวิตหลังจากนั้นของพวกเราชาวมนุษย์เห็ด ว้าว ฝนตก สดชื่นจัง
ใช่แล้วที่เนี่ยดีจังนะ
แน่นอน พวกเราได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่หุบเขาแห่งหนึ่งที่ห่างไกลผู้คนมากพอที่จะไม่มีใครมารบกวนพวกเราได้อีก ถ้าหิวให้ไปกินเห็ด แต่ถ้าอยากให้การบ้านเสร็จก็ต้องรีบทำนะคะ เกี่ยวกันไหมเนี่ย เอาล่ะเร่เข้ามาค่ะ อีกไม่กี่อึดใจ หมู่บ้านของเราก็จะกลายเป็นเมืองกันแล้ว ฝาก Subscribe และกระดิ่งช่องให้กันนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ